ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามาชม แปลงหญ้านะครับ ที่ผมได้สูบน้ำใส่นะครับ ได้ถึงเวลานะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ได้ ปล่อยงัวลงมานะครับ ให้เขาได้กินหญ้า เดือนมีนานะครับ นะครับหญ้านาแล้งที่ผมสูบน้ำใส่นะครับ ผมก็ได้มาติดตามนะครับ ปล่อยลงเสาร์นี้แหละครับ ปล่อยลงเสาร์นี้ให้เขาได้กิน เต็มที่เลยนะครับ งัวอยู่ในแปลงกะ เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว นี่ครับ เขาได้กินเลยนะครับ หลังจาก ผมได้ กักไว้นะครับ ขังไว้ในคอกเขาอยู่ สองเดือนนะครับประมาณสองเดือนเพราะว่า หน้าหนาวหญ้าบ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ หน้าหนาวหญ้าบ่ขึ้นนะครับผมก็เลยสูบน้ำใส่ รอเวลาหญ้านะครับ รอเวลารอเวลาหญ้า จะเริ่มเติบโตนะครับช่วงนี้เข้าสู่ หน้าแล้งแล้วนะครับ หญ้าก็เลย จะเริ่มเติบโตเร็วนะครับ เนื้อที่ นะครับทั้งหมดนะครับ สามไร่นะครับแปลงปล่อยผมนะครับนี่ครับ กับงัว เจ็ดตัวนะครับ ปล่อยไม่ให้เขาได้กินในอิ่มเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องนับเดือนนะครับ ผมต้องนับเดือน ครับ สวยๆนะครับ ให้เขาจนอิ่ม นับเดือนไว้ว่า ผมปล่อยลงวันที่เท่าใดถึงเดือนไหนนะครับ หญ้าสามไร่เนี่ยครับกับงัวเจ็ดตัวนะครับ ก็สิกินฮอดสิ้นเดือนนะครับประมาณวันที่ หนึ่งที่สองเมษายนนะครับผมก็สิเอาขึ้นอีกเลยนะครับ เอาขึ้นแล้วนี่ ผมก็สิเอา น้ำเขาอีกรอบนึงครับ ครับ เอาน้ำเขาอีกรอบนึงนะครับ เดือนเมษาให้เขาเจริญเต็มที่นะครับหน้าแล้งนะครับ ถ้าหาฝน พยากรณ์ว่าฝนจะตกก็เลยครับนี่ ตกมาใส่นะครับผมก็เลยรีบเอาว่าลงมา กินให้อิ่มเลยนะครับเพราะว่าถ้าฝนตก มาใส่นี่ก็ถือว่าผมโชคดีแล้วครับ โชคดีที่ฝนตกมาใส่นะครับ เขาก็สิมีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับ เพราะว่าว่า ผมก็ได้ผสมไว้นะครับ หาแม่นะครับฟังนี่หาแม่นะครับ เขาก็จะได้เริ่มอ้วนนะครับ นี่หญ้ากิน สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ในเวลางามนะครับ เข้าสู่หน้าฝนก็ ก็สบายนะครับ ผมเบิ่งข่าวดูข่าวพยากรณ์สิ ว่าฝนสิตกนะครับ นี่ครับ ว่าฝนสิตกลงมา ใส่แปลงหญ้านะครับ อืม คอกกับแปลงหญ้าติดกันเลยนะครับเพราะว่าคอกอยู่ข้างบนนะครับ ผมก็เสียเอาไว้อ่าโซนนี้เจ็ดตัวแปดตัวแล้วครับ นี่คือโซนด้าน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฟาร์มนะครับ ด้านหน้าฟาร์มก็คือ กลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ กลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าอยู่ทางหน้าฟาร์มนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังของฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มน้อยๆนะครับเป็นฟาร์มน้องใหม่นะครับ ทำเพื่อด้วยใจรักนะครับ ที่ผมผสมไว้นะครับเจ็ดตัวก็ถือว่าผ่านผ่านหมดแล้วครับ ผ่านหมดแล้วนะครับ อืม จะมี นี่ครับท่านผู้ชมครับสวยนะครับแปลงหญ้าครับ อืม ปล่อยเขากินเลยนะครับสองล็อก เดือนเดือนต่อไปนะครับเดือนพฤษภานะครับ อืมพฤษภา ไถหดหน้านะครับ พฤษภามิถุนาไถหดมิถุนาคือวานเขานะครับ ผมก็จะได้ปล่อยลงอีกนะครับก็เสียเมษาพฤษภาสองเดือนนะครับ สองเดือนนะครับ ผมก็จะได้ย้ายไปอีกแปลงที่ ทำหน้าแหละครับหาไร นะครับ เอาไปไว้ก่อนนะครับให้หญ้าเจริญเติบโตอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ขอให้มี แปลงหญ้าไว้นะครับเพื่อ เวลาติดธุระเวลาบ่สบายนะครับ ก็ให้มีงัว ได้แค่เริ่มได้กินหญ้านะครับถึงบ่เต็มที่ก็ก็ถือว่า เขาก็ได้กินนะครับหญ้าเขียวนะครับ นี่หญ้าเขียวๆงามๆอ่อนๆให้เขาได้กินนะครับ ว่าอารมณ์ดีนะครับเขาก็สามารถเป็นสัตว์ได้เร็วนะครับ เป็นบ่บ่เครียดนะครับ อารมณ์ดีเขาก็สามารถเป็นสัตว์ได้เร็วผสมติดง่าย นะครับ เขากำลังกินเพลินเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลานะครับนี่ คือความอดทนและความตั้งใจนะครับ ถึงเขาสิ ช่วงขังกินบ่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมครับช่วงผมขังไว้นะครับ กินแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ามันหลายตัวนะครับกินแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บ่ถือว่าผอมบ่อ้วนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเขาก็สิเริ่มอ้วนนะครับเพราะว่า หญ้าผมก็พอกินแล้วครับ มันสิเข้าสู่หน้าฝนแล้วครับ เห็น งัว ได้กินหญ้าเขียวๆนะครับ ผมก็มีความสุขครับ ผมก็มีความสุข ครับ เพราะว่า มันเป็นอาชีพของ พ่อแม่นะครับพาทำ มาตั้งแต่โดนหลายปีนะครับพ่อแม่เนี่ยพาทำเลี้ยงเป็นเกษตรนะครับ หญ้าแพงโกลาแตะกอนกับบ่มีหรอกครับ บ่มีนะครับ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ปัจจุบันนี่ครับหญ้าแพงโกลาหญ้าเนเปีย หญ้าหวานนะครับหลายหญ้านะครับหญ้าในนะครับ เนี่ยแต่พี่น้องเฮาอยากปลูกหญ้าไหนก็หามาปลูกครับดีเบิดนะครับดีเบิดทุกหญ้านะครับ ดูสิกินนารีก็ดีก็งามนะครับ หญ้าอะไรที่มันตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์กับตัวเองนะครับก็หามาปลูกนะครับ อนาคตข้างหน้าสองสามปีเนี่ยครับ ฝนอาจสิบ่เต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมครับก็หา ปีนี้ก็หาปลูกหญ้าเด้อครับหาปลูกหญ้าไว้นะครับ สำหรับผมปีนี้ผมก็ สิทำเป็นหญ้าแห้ง นะครับ เก็บไว้นะครับ เพื่อมันแล้งนะครับ หรือว่าบ่ได้ผลผลิตทางเขาเขากับบ่มีฟางนะครับ ถ้าแล้งเราไม่มีฟางบ่มี ให้งัวกินเลยนะครับปีนี้ผมก็ สิทำเป็นหญ้าแห้งไว้อยู่ครับ เก็บกักตุนไว้ จักน้อยหนึ่งนะครับ นี่นี่อีกล็อกนั่นนะครับล็อกข้างเติ้งนั่นผมกะ เป็นงัวทองแก่นะครับ งัวทองแก่อยู่ คลอดเดือนหน้านะครับเมษานะครับสองตัวนะครับ ผมก็เลยแยกไว้นะครับ แยกไว้อีกล็อกหนึ่งนะครับ อันนี้คืองัวทองแก่แล้วนะครับ แปดเดือนสิเข่าเก้าเดือนนะครับ อันนี้ ฝูงนี้งัวสาวครับ งัวสาว เพิ่งเริ่มผสม ที่ผมได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ติดหมดแล้วนะครับกำลัง เหลี่ยมขึ้นขนกำลังล้นนะครับ กินหญ้า เขียวๆอ่อนๆนะครับ ถึงสิ้นเดือนนะครับ คาดว่าเขาต้องอ้วนนะครับลูกก็สิได้หลายเดือนเพิ่มนะครับ ฝากพี่น้องเฮาเด้อครับ ให้ หาหญ้าปลูกนะครับ ตั้งแต่ผมบอกว่าคลิปก้อนเนี่ยบอกว่าปลูกเดือน มกรากุมภามีนาครับนี่ครับ สิ้นเดือนนี่ก็ตัดได้เลยนะครับที่ ปลูกไว้ตั้งแต่เดือน มกราครับปลายปลายมกราครับกุมภามีนาสองเดือนสามเดือนตัดเลยครับ เพื่อเข้าสู่หน้าฝนก็จะได้แตกก่อนนะครับแพงโกลาเป็นหญ้า หญ้าเลื่อยนะครับ หญ้าเขาเลื่อยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เขาก็จะขึ้นตามขอเลยนะครับ ตามขอนะครับ เขียวงามนะครับ สองเดือนนะครับท่านผู้ชมครับนี่หญ้าสองเดือนนะครับ ผมก็เอาขึ้นหลังปีใหม่นะครับ ตุลากุมภามีนาครับสองเดือน ผมก็ได้ นับเดือนไว้ครับ สองเดือนเอาลงเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ครับ มาถึงเดือนเขาก็ จะเริ่มเติบโตเร็วครับ แต่คอก ข้างหน้าครับผมก็ได้เอา ไปปล่อยอีกล็อกหนึ่งครับ ไปปล่อยไว้ แปลงทับหน้าแหละครับให้เขาไปแค่เลี่ยมนะครับ ให้เขาได้ไปแค่เลี่ยมอีกแปลงหนึ่งนะครับ แยกกันอยู่นะครับ ให้แยกกันอยู่มันหลายตัว ครับท้ายคลิปนี้นะครับ ผมฝากพี่น้องเอาเด้อหาหญ้าปลูกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าว่าคลิป นี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อครับสวัสดีครับ